ตรงกันตัวเดียวกั้น
กัน โอ เลขมันตรงกัน
ค่ะ
ได้ตัวเดียวกันกับความฝัน
ครับ
นี่เลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ย
ครับ
อย่าลืม
มันยั่งแล้วฝันว่าหากับสามบวกกันไปถามพ่อใหญ่ได้เนี่ย
เดี๋ยว
ตัวใดพ่อ
เดี๋ยว
พ่อใหญ่ว่าห้วยหากับสามมันก็บองตีบ่ออกแล้วพ่อใหญ่มัน
ค่ะ
ฟังบ่ทันได้ฟังความฝันอีพ่อเลย
มันก็ตีบ่ได้แล้ว
ฟัง
ค่ะ
มันปึกมันหนามันตีบ่ออกได้ว่ะ
ค่ะพ่อ
ให้ให้อีพ่อ
เพิ่นก็เลยว่าอันเพิ่นก็เลยตีให้ว่าหากับสามบวกกันก็ได้แปดตัวว่าซั่นมันก็ปึกคือหนาแท้ว่าซั่นห้วยบ่แม่นปึกหนามันบ่ได้อีหลีเด้ว่ะบ้านนี้แปดกิโลออกมานี่สิเอาไปใส่ตัวใดว่าซั่นก็มาใส่ตัวกับตัวมันยืนยืนเด้ว่าซั่นมันยืนอยู่ก็เห็นอยู่เขียนไว้อยู่นี่ปรากฏว่าเขียนใส่กระดาษนี่ละไว้
ค่ะ
มันก็เป็นเลขเจ็ดขึ้นก้อนพอวออยู่
ค่ะ
มันสิคิวก็คิวบ่คิวก็จักเฮ็ดจังได๋คันฝันจังซั่น
แต่ว่าพ่อบ่เคยฝันที่มายามใดบ่เคยพ่อบ่เคยฝันที่มายามใด
ฝันสองเทื่อแล้วนี่เทื่อที่สองฝันว่างวดออกสิบเจ็ดกลางนั่นก็
อ๋องวดบางนึงก็ฝันบ่
ฝันฝันเป็นจะได้แต่หังบ่ได้จากของนั่นก็ดิ
โอ้ โอ้ย
ฝันอันนั้นสา
พ่อก็ให้
ฝันว่าอันบุญธรรมนี่สิเอาออกมาแม่นบ่
ค่ะ
เขียนให้ที่แรกก็สิบเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
สิบเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด
แม่นจ้า
ง่าพอดีบุญธรรมว่ายกขึ้นมาอ้าวตัวสิบเจ็ดนี่มันคือน้อยกว่าหมู่โว้ว่าซั่นเอาลงมาใต้ไว้ใต้สามเจ็ดซะว่าซั่นบ่ได้แท้มันละมาอยู่หลังบาดนี้มันลงมาอยู่หลัง
โอ้ งวดก่อนเอา
งวดก่อน
งวดที่แล้วนะคะฝันได้สิบเจ็ดนะคะพี่น้อง
เอาความฝันของพ่อนี่ พ่อพ่อฝันนี่ตั้งแต่มาตามพ่อเนาะพ่อก็ฝันสองเที่ยบ่พ่อ
เออฝันสองเทื่อนี่ล่ะเทื่อสอง
งวดหนึ่งเจ็ดกับฝันงวดนี้กับฝันแต่งวดหนึ่งเจ็ดลางมือว่างวดอันที่ผ่านมาฝันว่าจังใดก็พ่อ
ฝันว่าบุญธรรมเอาเลขที่เขียนไว้นั่นละยกขึ้นในเบื้องจังซี่
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเจ้าของก็ว่าฝันเจ้าของฝันบ่คิ้วขึ้นเลยบ่หัวซ่าบ่หัวซ่ามัน
ค่ะ
ก็เลยว่าแกเพิ่นเลยว่าเอาตัวสิบเจ็ดนี่ลงมาไว้ใต้อันสามเจ็ดซะพอว่าซั่นอืมมันตัวน้อยกว่าหมูเอาลงมาไว้พี่ว่าซั่น
ค่ะ
ผัดผัดเขียนขึ้นต้นหมูแม่นว่าล่ะ
ค่ะ
บาดนี้มันฟาดออกมาทางนี้ไว้ออก
มันอยู่ลาง
มาอยู่ลางพอวอโลดโอ้ย
ว้าพี่บุญธรรมเป็นคนบอกเลขพ่อตอนนี้งวดก่อน
อืม เออ
คือฝันแม่นแท้พ่อ
เพิ่นนั่นล่ะ ครับ
เนาะ
บาทนี้นี่จังซี่ล่ะคือความพอ
บัดนี้ฝันงวดนี้บอกพ่อฝันว่าจังไหน
ฝันงวดนี้นั่นฝันว่าอันผู้เฒ่ามาเว้ามาบอก
ค่ะ
ค่ะพ่อ
เขียนเลขเก็ดไว้แล้วแล้วมาถามพ่อบาดนี่
ค่ะ
สามกับนั่นห้ากับสามบวกกันได้เท่าไหร่ว่าซั่นพ่อใหญ่เพิ่นเลยว่าบ่ฮู้จัก อ่าบ่ฮู้จัก
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันคือหนาแท้ว่าซั่น
เพิ่นว่า
อ่าสามกับเจ็ดบวกกันก็ได้แปดนั่นตัวอ่อนสามกับห้าก็บวกกันก็ได้แปดตัวแน่ได้แปดมาแล้วเสียวไปใส่ไว้สาย
ค่ะ
ได้มาตัวเดียวโอ้ก็ยังจังไว้แล้วเด้เก็ดนั่นเด้พ่อวออยู่บ่เห็นบอกว่าซั่น
ค่ะ อืม
ก็ตั้งพ่อวออีหลีเก็ดน่ะ
ค่ะ
ตั้งพ่อวอไว้แล้วก็เท่ากับสามบวกสามสามบวกห้าก็ได้แปดเท่ากับมาเขียนใส่ว่าแปดเจ็ดรอด
แปด
ค่ะ
ใส่ตัวนี้รอดอ่าบัดไปตื่นมาก็ไปเลี้ยงปู
เจ็ด อืม ค่ะ
เลี้ยงปูก็ไต่ไต่ทูบ
ค่ะ
ไต่ทูบเบิ้งว่ามันสิเป็นจังไดบัดไต่ไปแล้วพันเลขเจ็ดพ่อวอขึ้นมาก่อนรถ
ค่ะ
ตัวลงมาก็เป็นเลขแปดตัวลงมาอีกเป็นเลขศูนย์นี่ยังว่าพอเอาศูนย์แปดเจ็ดใส่นี่เจ็ด
ค่ะพ่อ
อืม
แปดศูนย์นี่
เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดป่ะพ่อ
เอาจังสี่เลย เออ
เลข
เอาไปใส่จังสี่
เลขเลี้ยงปู่
เรียกปู
จุดธูปปีละเที่ยน่ะบ่ที่เพิ่นเลี้ยงปีละเที่ยน่ะบ่พ่อ
เออเออเออเลี้ยงปีละเทือนละ
ก่อนลงหน้าลงอันนี้แม่นบ่
เออ เลี้ยงมือวันพุธวันหัน
ค่ะ
ที่แล้วมานี่
ป๊าดฝันฝันก่อนที่สิไปเลี้ยงเพิ่นได้เลขตรงกัน
ฝันก่อน ไปไปใต้ทูบนี่มันก็มั่งคงจังสี่จะเกิดจะสิเฮ็ดจังไดกันมันพลาดก็พลาดส่วนถือก็ถือ
ตัวเลขตรงกันเป๊ะป่ะพ่อ
ตรงกันเพราะฝันหยังนั่นน่ะ
ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเราก็ซื้อตั่วพ่อ
ซื้อบาทนี่นะเพราะว่าว่าบ่ซื้อ
ซื้อตัวใดค่ะ
ว่าซื้อแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละเนาะ
โอ้ซื้อเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกลางกับเฮากับหันไปสั่งเดี๋ยวไปป่าเด้อันตัวให้ก่อนน่ะ
อันนี้
ตัวใด
หาหนึ่งน่ะ
หาหนึ่งอย่าลืม
บ่ให้ป๊า
อย่าลืมบ่ให้ป่าเด้
ป๊าบ่ได้แม่นบ่
ค่ะ
ป่าบ่ได้ตัวนี้มันตัวเข้ามันเลย
พ่อ อืมเดี๋ยวบ่แน่แหล้วงวดนี้อาจสิเทิงบนเทิงล่างเทิงสามตัวสองตัวเนาะพ่อ
เออ เออมันก็ว่าบ่ได้
ค่ะ
จังซั่นล่ะให้มีโชคมีลาภเลยจังซี่ก็ดิฝันจังซี่
อืม
ค่ะพ่อ
ก็บ่เคยฝันจักเทื่อก็ว่าแม่นสิถูกอยู่ในบัดนี้
ฝัน
งวดวังกรมาคือแม่นอยู่
อืม
งวดนี้ก็สิแม่นอีกตัวเนาะ
โอ้บาดนี้แห้งคักกว่าเก่าเด้อ
มันเป็นผู้เฒ่านี่พ่อ ผู้เฒ่านี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
พอซ้าย
พ่อเฒ่าผู้ชาย
อืม
แต่เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นบ่ได้ว่าจะให้
บอกมันปูดอนบ่เฮาคือพ่อโห
หึ
มันปูดอนบ่ครับมาบอก
จักแล้ว
ฝันปุ๊บแล้วก็ไปเลี้ยงเพิ่นแหม
อืม
ฝันแล้วไปเลี้ยงปูเด้บาดนี้
เลขยังตัวเดียวกันนั่นนะ
เลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
โตอยู่เดียวนี่
ค่ะ
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
มันตรงกันเป๊ะบ่พ่อ
อืมตัวเดียวกันตัวแปดกับเจ็ดเนาะ
อืม
เห็นเจ็ดนี่เจ็ดตัวเดิมเนาะเพิ่นตัวเพิ่นตั้งไว้ให้แล้ว
ค่ะพ่อ
เพิ่นว่า
อืมเจ็ดตัวเดิมนี่
เพิ่นตั้งไว้ให้แล้วคือเจ็ด
เจ็ดเพิ่นเขียนไว้ให้นี่ก็เจ็ดแล้วก็มาถามบาดนี่
ค่ะ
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 เอาหากับสามบวกกันบาดนี่
เพิ่นว่า
อ่าเอาหากับสามมาบวกกันเพิ่นก็เขียนลงในหนังสือนี่ล่ะหากับสามก็เลย
เพิ่น
มาถามพอพอหาว่าโอ้ยจักสิว่าจังไดเราไปหากับสามกับบ่รู้จักได้เลยนี่ว่า
ค่ะ
ห่วยมันคือปึกแท้ว่าซั่น ห้ากับสามก็เป็นแปดนั่นตัวว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นก็บอกคักเถอะละพ่อ
แปดเสียวไปใส่ใส่ ห่วยแปดก็มันตัวตั้งไว้แล้วนี่เนี่ยเจ็ด
อืม
ก็ไปใส่เจ็ดนั่นตัวว่าซั่น
เพิ่นว่า
อ่ะก็แปดเจ็ด บานนี่ไปไต่ธูป
แปดเอาไปใส่เจ็ดแปดเจ็ดเนาะค่ะ
บัดไปไต่ธูปนี่ฮะนี่ ไต่ธูปนี่ก็ เจ็ดขึ้นก้อนนี่หลีคือเพิ่นมาเขียนให้นั่นล่ะ
ค่ะ
เจ็ดขึ้นก้อนพอว่ารถ
ค่ะ
ลงยับลงมาอีกก็แปด ยับลงมาอีกก็ศูนย์นี่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้เลขทูปเจ็ดแปดศูนย์เนาะครับเนาะ
เจ็ดแปดศูนย์
มันก็ตรงกับความฝันค่ะแต่ละพ่อ
มันตรงกับความฝันนั่นล่ะเด้นี่จังว่าเว้าอยู่เด้นี่
ฝันเพิ่นก็เขียนเลขเจ็ดยืนไว้ไปจุดธูปเลขเจ็ดก็ขึ้นมาก่อนพ่อว่า
พ่อว่า
ป๊า
คือเก่า
ด
อันนี้บ่พ่อ
เออนี่ล่ะนี่ล่ะพ่อเขียนไว้อยู่นี่
อย่าลืมจดไว้อย่างดี
อืม
อืมค่ะพี่น้องที่คุณพ่อคนจดไว้นะคะ
นั่นล่ะ
ฝันกับเลข เอ่อดเลี้ยงอยู่ดอนเนาะพ่อเนาะ
อืม
ตัวเดียวกัน
ดอนเจ้าปู ตัวเดียวกันเป๊ะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ สามตัว เจ็ดแปดศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ดกลับไปกลับมาได้อพี่น้อง
อืมอันนี้ก็ฝันก่อน
คือฝัน
ฝันนี่แปดเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยโทษโทษ
อืม
เอาแยกยันแยกให้เพิ่น ฝันนี่ แปดเจ็ดเจ็ดแปดซ้ำนี้ความฝันของยี่พ่อ
ทำนั่นล่ะ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะพ่อเนาะ
อืม
วันนี้เลขทูบ ของเงินดอนปูตา
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
เลขทูบนี่คือ เจ็ดแปดศูนย์นะพ่อเนาะ
เออเจ็ดแปดศูนย์ข้าเอา
เจ็ดก็ยืนคือจังได้ฝันเลยเตีย
อันเดียวกันเลยครับในฝัน
ค่ะพ่อ
แสดงว่าเพิ่นมาบอกพ่อก่อน
มาบอก พ่อก็สังเกตอยู่โอ้เพิ่นมาบอกแล้วแต่กลางคืนเพิ่นว่า
มาบอกก่อนเนาะ
บัดไต่ไปนี่จังมา ก็จังพ่อตัวเดียวกันเลยกับอัน
กับในฝันเนาะพ่อเนาะโอ
ในฝัน
้
อันเดียวกันเลย
แสดงว่าเพิ่นมาหาพ่อแต่จ้าเมื่อคืนแล้ว
ว่ามันมาแต่กลางคืนพุ่นแล้วล่ะ ก็นอนอยู่นี่พ่อก็ฮ้อนเนาะว่าได้ก็ไปนอนในเฮือนเด้
นอนอยู่นี่เลย
ค่ะ
นอนอยู่นี่
มันห่อนก็เลยนอนอยู่นี่
อืม
อยู่นี่เย็นช่วยๆอะพ่อ
ว้ายมันลมพัดเนาะ
อ่านอนรับฝันดีเลยเนาะ
อืม
ได้โตดีเลยเนาะค่ะเนาะ
คันฝันจังซี่พ่อว่านะ
ไม่เป็นยังไงพ่อ
มันถึก
ค่ะ ฝันจังสี่มันเข่าบ่พ่อ
เออมันเข้า
เป๊ะๆเลยเนาะ
อืมกับฝันจังซี่สิสิบอกให้ฟังเด้อ
ค่ะ
งวดก่อนน่ะกับฝันจังซี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
หมดก่อน
ฝันไปแล้วกับมันบ่แม่นอันนั้นว่าเฮ็ดไว้แล้วเจ็ดแปดแปดเจ็ด
จ้ะ
นั่น มานอนฝันนี่ ฝันว่า มีผู้มามักมาฮักเขาให้จับให้บาย
ครับ
ค่ะ
ก็ไปซื้อ ว่าซื้อที่แรกไปงวดนั้นเนาะซื้อหาหาแปดกับเจ็ดแปด
ค่ะ
ห้าแปดนั่นเขาจ่ายเครื่องค้ามันเหลือแต่เจ็ดแปด
อืม
ก็เลยได้แต่เจ็ดแปดก็บ่ได้หลายดอก
ค่ะ
บ่ได้ใส่กันละ
ได้นิดหน้อยเนาะงวดน่ะเนาะเจ็ดแปดเนาะพ่อเนาะ
อืม เจ็ดแปดก็กงๆเลยนะ
ค่ะ
ฝันก็มาฝันว่าผู้สาวมามักเนาะ
งวดนั้นงวดที่มันออกเจ็ดแปดน่ะเนาะพ่อ
อืม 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 บ้านนี่ก็แปลกอีกเด้
วันนี้แปดมาอีก
บ้านนี่แปลกคือเก่าฝันว่าผู้สาวมามักคือเก่าละงวดนี้
เนี่ย
ค่ะ
บัดสุดท้ายนี่
อืมหลังจากได้เลขแล้ว
ถืออีกบ่ครับ
อืม
มาฝันว่าผู้สาวมามาอีก
อีกจังว่าพ่อก็จำอยู่ความเนี่ยกูกูบ่ลืมความฝันกูความเนี่ย
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
กับปูเขียนให้กูนี่มันมันถูกแล้วล่ะวะ
ค่ะมันถือแล้วเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่ามันถูกนี่หยังบ่ติ กับเลข ธูปกับเลขความฝันนี่มันคือสิมาโกงกันแท้
คือตรงกันคักแท้
อืมคันบ่แม่นก็นี่
ค่ะ ไหนพ่อเธอเอามันจังได้เบิ่งทุกคนพ่อถือ
อืม เอาพ่อเอาเลขความฝันนะครับนี่
คือบ่เขียนลงไปให้เบิดซะนี่
อันนี้ความฝันเดี๋ยวเอาความฝันกันพ่อ
บอบเดี๋ยว เอาความฝันตัวนี้เดี๋ยว
เอาความฝันซะก่อนแล้วยังเอาเลขสูตรพ่อ
ความฝันกับเลขทูบ
บ่อัน
ครับอยู่อยู่ในหันนะครับ
นี่ละ อ่าเลขธูปก็อันนี้ละ
ครับ
เลขทูบกับความฝันอยู่น้ำกัน
เอานี่เบิ่งเอา เออ
ครับ อันนี้เป็นเลขความฝันของคุณพ่อโหนะครับคุณพ่อโห
เอ็ดเอ็นจังหน่อยพ่อเอ็ดเอ็นจังหน่อยอ่าโอเคใส่เอิกก็ได้อ่าโอเค
ปูมาบอกนะครับ เป็นแปดเจ็ดนะครับ เลขทูบเจ็ดแปดศูนย์พอดีตรงกับความฝันนะครับ
อันนี้จะเป็นเลขความฝันของพ่อโหนะคะท่านผู้ชม แปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดศูนย์นะพ่อเนาะ
เออเจ็ดแปดศูนย์นั่นเลขธูปผู้มานะ
ตรงกันเป๊ะบ่พ่อ
มันก็ตรงกันตัวมันเจ็ดกับแปดมันมานำกันอ้อมๆอยู่
เพิ่นบอกว่าจะไดเกาะ
ไส เพิ่นมาถาม
ให้เอามาบวกกันแมันบ่
อ่า
ค่ะ
เพิ่นก็มาบอกมาถาม เพิ่นเอาเจ็ดอย่างแล้ว
ค่ะ
วันนี้มาเขียน มาเขียนให้บวกเอา
ค่ะพ่อ
เพิ่นเอาหากับสามมาบวกกันบานนี้ก็เลยว่าบ่ฮู้จักแล้วบ่หยังก็ได้
ค่ะ
เพิ่นสิว่าตัวไหนน่ะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ยังว่าเป็นแปดอยู่คือเก่าอยู่
อืมค่ะพ่อ
จ้ะ
แปดสิเอาไปใส่ไสล่ะบานนี้ว่าซั่น
มันว่า
แล้วได้ถามเพิ่นอยู่
จ้ะ
โอ้ย มันก็ยังยืนให้เราเดี๋ยวพอว่าอยู่นั่นเดี๋ยวว่าซั่น
ค่ะ
ก็ไปใส่เก็ดนั่นตัวว่าซั่น อ่าความฝัน
เป๊ะเนาะพ่อเนาะ
อ่ะเป็นความฝันของคุณพ่อโหนะครับแต่
ตรงกันเป๊ะ
อืม
ว่าพ่อโหกับ
มีสูตร
มีเลขมีสูตรหวยคำนวณพร้อมนะครับ
เรียนในมีสูตรคำนวณ
อ่ะมาต่อกับสูตรหวยคำนวณพ่อโหก็บอกว่าอย่า